บัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเป็ดปอย อัญมณี ดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทซื้ออะไรได้บ้าง รัฐบาลจะเปิดให้ประชาชนเตสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภายในวันที่หนึ่งสิงหาถึง สิบห้า กันยา สองห้าหกเจ็ด และจะเริ่มจ่ายจ่ายภายในไตรมาสสี่หรือว่าเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยาในปีนี้สำหรับประชาชนทั่วไป สามารถซื้อสินค้าจากร้านค้าภายในอำเภอเตโยในทะเบียนบ้านเท่านั้น และจะต้องซื้อแบบ face to face ก็คือแบบพบหน้ากันซื้อผ่านออนไลน์ไม่ได้ สามารถซื้อสินค้าได้ทุกอย่างทุกประเภท ยกเว้นสินค้าที่อยู่ใน negative list มีอะไรบ้างโพยมาอ่าโพยมาแล้ว มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง แต้ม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 ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา กระท่อม บัตรกำนัลบัตรเงินสด ทองคำเป็ดพลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือสื่อสาร แต่อย่างไรก็ดี กระทรวงพาณิชย์สามารถแก้ไขปรับปรุงรายการสินค้าที่อยู่ใน negative list เพิ่มเติมได้ ทั้งนี้การจ่ายจ่ายภายในโครงการจะไม่รวมถึงบริการต่างๆ